คือแบบเขาเปิดกางเกงเขาชักจนแตกแล้วนะแบบพุ่งเลยนะพี่ให้สามพันคือจบกันแค่นี้เหรอไหนพี่แบบขอจับนมหน่อยเออเมาแล้วน้องไปต่อกับพี่ไหมพี่ให้ห้าพันนู่นนี่นั่นก่อนพี่จะมารับน้องอ่ะพี่ไปเปิดห้องไว้แล้ว
ไอ้ยา
ก็บอกว่าเออพี่ไม่ได้นู่นนี่นั่นแล้วสักพักเขาก็แบบมาจับขาอยู่ในรถด้วยกันอ่ะคือจะล้วงจะอะไรอ่ะ
ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าสองหมื่นมันไล่หนูไปทำงานปอยเปตพี่ไปทำงานไกลๆมั่งเออแบบ
ครับ
แล้วเมย์แอบบินกลับมาไม่ได้บอกไม่ได้อะไรแล้วมันก็นอนอยู่โทรศัพท์ไม่ได้ล็อกหน้าจอไฟมันขึ้นติดอยู่นึกออกเออ
ครับ ครับ
แล้วถึงปุ๊บมันก็มีชั้นหนึ่งว่าเออคิดถึงจังเมื่อคืนแบบยังไม่ได้อมไม่อะไรเลยอะไร
เอ้ยหนักเลย สวัสดีครับ มาพบกับหมอในรายการ Hub Talk นะครับ วันนี้มาพบกับสาวสวยในวงการ PR เด็กเอ็นนะครับ และก็มาฟังประสบการณ์ของน้องว่าการทำงานนี้ได้ไปเจอประสบการณ์อะไรมามั่งเหตุการณ์จะเป็นยังไง มารู้จักกับน้องเขาก่อนนะครับ ขออนุญาตนำเสนอเป็นภาษากลางนะครับ สวัสดีครับน้อง
สวัสดีค่ะพี่ซัน
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเมย์ค่ะ
น้องเมย์น้องเมย์อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
อายุยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปดแล้ว
ค่ะ
น้องเมย์ตอนนี้ทำงานอะไร
ทำงานเป็น PR แล้วก็เด็กเอ็นค่ะ
PR เด็กเอ็น
ใช่
ถามก่อนว่าตัวเรานี่เป็นคนพื้นเพที่จังหวัดไหน
คนสงขลา
คนสงขลาแต่กำเนิดเลย
ใช่เกิดที่นี่
ครับ ช่วงวัยที่ว่าเรียนพอจบออกมาปุ๊บ เราทำงานอะไรเป็นงานแรกของเราเลย
ไม่ตอนนั้นอ่ะพี่อายุสิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ครับ
คือจริงๆอ่ะที่บ้านไม่เคยทำงานยิ่งพ่อไม่โอเค
ครับ
ก็เลยแบบเหมือนอยู่อุดมแล้วตอนนั้นอยากอยู่หอ
อ่า
มีรถเครื่องพ่อซื้อให้ก็คือแบบไปสมัครงานเพราะแบบมันเรื่องเงินอ่ะพี่
ครับ เงินขาดมือแล้วกัน
ไม่ไม่ได้ขัดมือคือพ่อวันละสองร้อยไปโรงเรียนแต่ว่าเงินมันก็ไม่พอเพราะว่าเหมือนค่าใช้จ่ายมันเยอะ
ครับ ครับ
กิจกรรมเติมน้ำมงน้ำมันก็เหลือร้อยห้าสิบอะไรก็กินข้าวมันก็เหลือติดตัวร้อยหนึ่งไม่ก็แปดสิบแล้วก็คือแบบว่าอยากมีตังค์แบบเหมือนกลางคืนอะทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เราต้องเที่ยวกับเพื่อนก็คือว่าเออพยายามหาตังค์ให้มันมีเงินไปเที่ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์กับเพื่อนหา
ครับ หาตังค์ไปเที่ยว
ใช่หาค่าเหล้ากับเพื่อนตอนนั้นคือยังไม่ได้คิดเรื่องที่ว่าเออต้องซื้อโทรศัพท์ตามเพื่อนด้วยเนี่ยเออหาเงินไปเที่ยวแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าก็เลยงานแรกก็คือเขาโพสต์ว่ารับสมัครเด็กเสิร์ฟร้านนู่นนั่นนี่นี่ก็คือไปสมัครทำได้ประมาณครึ่งปีแล้วก็ร้านพี่เขาก็คือต้องปิดอืมถามว่าตอนนั้นทำเป็นเด็กเสิร์ฟอะได้ติปแบบพี่วันละสามสี่ร้อยห้าร้อยก็คือดีใจแล้ว
ครับ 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 เยอะนะ
อย่างใช่อย่างน้อยแม่ให้วันละสองร้อยปุ๊บบวกกับอันนี้เราก็วันหนึ่งห้าหกร้อยหลังจากเลิกเรียนก็คือไปสยองสยามนครินทร์นู่นนี่นั่น <laughs> ซื้อนู่นนี่นั่น
ครับ ครับ ไปช็อปบ้างเลยใช่ไหม
ใช
ครับเพราะว่าเขาจำใจต้องปิดไปงานที่เราคิดจะไปทำยังไงต่อหลังจากนั้น
่ คือมันมันก็ไม่ได้มีงานให้เราไปทำต่อพี่แต่ว่าช่วงระยะเวลาที่ว่าเราเป็นเด็กเสิร์ฟมันมีพี่คนนึงเขาเป็นพวกเชียร์เบียร์อะไรนี่แหละแบบเขาก็มาบอกว่าเออน้องสนใจไปเชียร์เบียร์ไหมเราก็แบบไม่เอาเพราะว่าหนึ่งมันต้องซื้อชุดเพราะว่าสมัยนั้นเชียร์เบียร์มันต้องซื้อชุดห้าร้อยแต่เราไม่ได้มีกำลังทรัพย์
ครับ อ่า ใช่ครับ ครับ
ก็เลยขอแลก contact กันแล้วก็มามีอยู่วันนึงตอนนั้นคือว่างงานแล้วกลับมาเรียนปกตินี่แหละพี่ก็ทักมาว่าเออน้องมาเชียร์เบียร์ไหมชั่วโมงละหนึ่งร้อยห้าชั่วโมงที่สนามบอลเขาก็โอเคไป
ครับ ครับ
ถึงพอไปปุ๊บมันก็น้อยๆอ่ะพี่มันก็ได้ทิปน้อยเพราะว่าตอนนั้นคือเขามีเด็กเอ็นกันแล้ว
ครับ
แล้วก็เลยไปขอพี่เขาว่าเออพี่หนูอยากเป็นเด็กเอ็นต้องทำไงพี่เขาก็เลย add Line แล้วก็ดึงเราเข้ากลุ่มเอ็น
อ่า
ถึงทีนี้ก็คือเริ่มส่งงานเอ็นตลอดตั้งแต่ยังไม่ทำจมูกอะไร
ครับ
เออคือทำตลอดจนมาถึงทุกวันนี้พี่ซัน
ทีนี้เราได้ ศึกษามาก่อนไหมว่าเด็กเอ็นเนี่ยเราต้องไปคลุกคลีกับคนเมาต้องเจอปัจจัยความเสี่ยงเหมือนแบบคนไม่มีสติอะเอาง่ายๆเมาเมาเหล้าเมาอะไรแบบเนี้ย
ไม่หนูไม่ได้ศึกษาเลยพี่ถามว่าช่วงปีสองปีแรกอะที่ทำอะมันก็คือเราไม่ได้ใจถึงขนาดนั้นเหมือนรุ่นพี่ที่ว่าเขาโตแล้วเขาทำมาก่อนหน้านี้แต่พออยู่กันไปเรื่อยๆอะพี่พอรู้ว่าโอเคนะเหมือนต้องใจถึงนู่นนี่นั่นลูกค้าก็คือใจถึงก็คือเรื่องตังค์
ครับ ลูกค้าใจถึงแล้วถ้าเปรียบกับเราเราใจถึงเรื่องอะไรสมมุติลูกค้าแบบ
ตัว อืม
ตังหนักก็จริงแต่ว่ามีการกอดมีการหอมอะไรแบบนี้เราโอเคไหมในช่วงแรกๆใช่ไหม
ไม่โอเคมันแบบเออเอาไม่ถูกพี่เออแต่พอแต่พอเราทำไปอ่ะ
ไม่รู้เป็นใครมาจากไหน ครับ
มันโอเคพี่มันคุ้มกับสิ่งที่ได้มาเพราะอย่างมากโอเคเขาแค่จับแค่ถ่ายรูปเรานู่นนี่นั่นส่งให้เพื่อนๆเขาคือมันก็จบกันตรงนั้นคือแบบไม่ได้มีอะไรเพิ่มก็คือโอเคก็แค่นั้นเองพี่
ครับ ครับ ครับพี่เคยสัมภาษณ์มาหลายๆคนพอเริ่มเมาเขาแล้วบางคนมีเริ่มจะจะล้ำอาณาเขตเข้ามาแล้ว
มี
เรามีมาตรการอะไรบ้างถ้าเราเจอแบบนี้เราเจอไหม
เจอ
อ่าเล่าให้พี่ฟังหน่อย
เออเมาแล้วน้องไปต่อกับพี่ไหมพี่ให้ห้าพันนู่นนี่นั่นหนูบอกว่าไม่ไปเหมือนงานเมื่อคืนอะ
ครับยังไง
แต่หนู ไม่เอ่ยนะว่าที่ไหน
ครับ
เมื่อคืนหนูไปบัสสองพันได้เบ็ดเสร็จอะรวมทิปอยู่ที่เก้าพันสี่
โอ้ยเยอะ
ใช่แล้วเมื่อคืนน่ะลูกค้าใจไปต่อคือเหมือนว่าไปเที่ยวกันต่อไม่ได้มี
ครับ
something อะไรนะเขาให้สองหมื่นไม่ไป
ไม่ใช่ไปงานอย่างว่าแค่บอกว่าให้ไปเที่ยวเป็นเพื่อน
ใช่ใช่แต่ว่าหนูไม่ไปเขาบอกให้สองหมื่นเขาว่าเมื่อคืนเขาจ่ายสุดเลยหมื่นนึงแต่ว่าหนูไปไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าบอกเขาว่าพี่เช้าเช้าเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องไปเทศบาลสรุปก็ไม่ตื่นมันมีอีกคนนึงสามหมื่นเหมือนกันอยู่ในหาดใหญ่แต่คนนั้นก็คือน่ากลัวแล้วเขาก็บอกว่าเออนี่เขาเป็น
ครับ
เอฟ ซี ติดตามมานานแล้วแล้วก็แบบดูโปรไฟล์เขาไม่ได้น่ากลัวเขาเป็นช่างอะไรสักอย่างเอาแต่เขาไม่บอก
ครับ บอกลักษณะเขาคร่าวๆได้ไหมไม่ต้องเจาะลึกแค่เป็นผู้ชายประมาณไหนแบบไหน
เป็นผู้ชายอ้วนๆทรงดีดูดีเลยพี่แบบสุภาพ
<laughs> ครับ
เออเขาก็บอกว่าเออน้องพี่ให้ค่าจ้างสามพันวันนั้นไปกินข้าวที่สงขลาคือเป็นงานเอ็นทั่วไปถึงทีนี้เขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวพี่ไปรับได้ไหมไม่ต้องเอารถไปเมย์ก็เออเอาโอเคเพราะว่าคือเขาก็แบบไม่ได้ทรงอุบาทอ่ะพี่ซัน
ครับ ครับไม่ได้ทรงอุบาทด้วย
เออเขาไม่ได้ทรงอุบาทนะเว้ยพี่ไปก็คือดีเอาคุยกันดีนู่นนี่นั่นเพราะว่าเหมือนงานที่เขาทำอ่ะมันเป็นงานคนปกตินี่แหละพี่
ครับ ครับ
ไม่ไม่ได้สีขาวสีดำอะไรนะเอองานทั่วไปเลยแต่ว่าเขามีตังค์เพราะเขาเป็นเจ้าของธุรกิจ
อืม ครับ
ถึงพอกินข้าวกันเสร็จปุ๊บมันถึงเวลาที่ต้องกลับคือกินข้าวชั่วโมงละพันพูดง่ายๆใช่
กินข้าวชั่วโมงละพันงานไหนได้แบบนี้เลยครับ
ใช่ถึงทีนี้อ่ะตอนกลับอ่ะเหมือนเราเราไปกับเขาอ่ะเราต้องกลับกับเขาใช่ป่ะถึงตอนกลับอ่ะไปกินข้าวที่สงขลาใกล้ใกล้จะถึงหาดใหญ่แล้วเขาก็แบบเริ่มแล้วว่าเออเนี่ยพี่ให้สามพันคือจบกันแค่นี้เหรอเมย์ก็บอกว่าพี่ในเมื่อว่าพี่เรียกเมย์มาเองพี่ request มาเอง
ครับ
จากที่ว่าเมย์ส่งบัตรพันห้าสองพันหรือว่างานอื่นก็ได้เมย์ไปงานอื่นก็ได้แต่เมย์มาเอางานพี่แล้วพี่ให้สามพันตอนแรกอะค่างานสองพันติปพันหนึ่งเป็นสามพัน
ครับ
ว่าเออไหนพี่แบบขอจับนมหน่อย
เฮ้ย
เอออยู่ในรถกันสองคน
พูดพูดออกมาแบบนี้เลย
ใช่แล้ว
พี่ขอจับนมหน่อยน้อง
ใช่แล้วพี่รู้ไหมตอนนั้นนั่นคือเมย์ก็ว่านึกในใจมึงแบบมันไม่ปกติแล้วอ่ะก็คือตอนนั้นกดโทรหาเพื่อนก็พิมพ์มาก่อนว่ามึงเงียบๆแต่ก็ไม่ไม่กล้าเหมือนเหมือนพี่ซันเป็นคนขับ
ครับ ครับ
แล้วเมย์นั่งข้างๆก็แบบเออถ้าหันไปแบบนี้เดี๋ยวแบบกระจกมันสะท้อนเขาเห็นว่าเราคุยแชท
ครับ
ก็ทำเป็นปกติก็แบบบอกเพื่อนว่ามึงเงียบๆนะมึงฟังไว้
อ่าฟังอย่างเดียว
เออ
แล้วทีนี้พอเขาเปิดมาน้องขอจับนมหน่อยน้องทำยังไงต่อพูดอะไรมั่ง
เมย์ก็บอกว่าเออพี่ไม่ได้นู่นนี่นั่นแล้วแบบสักพักเขาก็แบบมาจับขานู่นนี่นั่นอ่ะพี่ซัน
มาลูบไล้ตัวเรา
เออแล้วถึงตอนนั้นนะแบบคือโคตรเก่งเลยแบบพี่นึกในใจว่าเมื่อไหร่จะถึงหาดใหญ่วะ
ครับ <laughs> ครับ
คือแบบ
ได้ทำการแบบเดี๋ยวมา
ปาดปาดแล้วรู้ไหมเขาบอกว่าหมื่นนึงเมย์ว่าไม่เอาพี่เพราะว่าเมย์ก็บอกเขาว่าพี่หนูทำงานคืนนึงอ่ะ
ครับ ครับ
เหมือนวันหนึ่งหนูเป็นคนที่ว่าชอบลากงานทำตั้งแต่เที่ยงเช้าวันเที่ยงข้ามวันข้ามคือวันหนึ่งสามสี่งานอ่ะพี่ทัน
ครับ
เมย์ก็บอกว่าพี่วันหนึ่งเมย์หาได้มากกว่าหมื่นอีก
ครับ
เขาก็บอกว่าสองหมื่นเมย์ว่าไม่ไป
ใส่ราคามาอีก
ใช่ถึงเมย์ก็บอกว่าไม่ไปเมย์ก็บอกว่าเออสองหมื่นนั้นคือเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะพี่เพราะแบบเหมือนมางานมันก็ได้สามพันแล้วอะ
ครับ ครับ
เออเดี๋ยวเจ็ดพันปุ๊บวันนั้นอะกลับเที่ยงคืนแล้วก็กะว่าค่อยรอส่งงานตีหนึ่งตีสองต่อเออเข้าไปหาเอาต่อทีนี้มันก็บอกว่าสามหมื่นเมย์ก็บอกไม่เอา
เอาบรรยากาศจำลองหน่อยพอเริ่มต่อราคากันปุ๊บน้องพูดยังไงมั่งระหว่างการสนทนาเล่าให้พี่ฟังหน่อย
หนูก็บอกเขาว่าเออแบบ หนูไม่ได้รับตรงนี้พี่เพราะหนูเป็นเด็กเอ็นใช่เพราะว่าถ้าไป
ครับ แต่อย่าลืมนะเรานั่งระยะประชิดของเขาอยู่
ใช่พี่เรารู้ไหมถึงสักพักอ่ะก็แบบพยายามบอกว่าเออพี่ไปส่งก่อนเดี๋ยวเราค่อยนัดกินข้าวกันวันอื่นดีกว่าเราเพิ่งรู้จักกันเอง
ครับ
แล้วพี่รู้ไหมจริงๆเขาต้องไปส่งหนูที่บ้านเพื่อนเพราะว่ารถจอดที่บ้านเพื่อน
ครับ
เขาบอกว่าเขาไม่ไปส่งเขาบอกว่าน้องรู้ไหมก่อนพี่จะมารับน้องอ่ะพี่ไปเปิดห้องไว้แล้ว
ไอ้ยาหนัก
ใช่เขาบอกว่าเขาไปเปิดห้องแล้วพี่รู้ไหม
คือรู้เลยมึงจะพากูไปไหนนี่
ใช่แล้วพี่รู้ไหมวันนั้นอะระหว่างทางกลับอะเมย์บอกว่าเออไปส่งที่เพื่อนเขาว่าเออไปที่ห้องก่อนแป๊บเดียวเขาว่ารอบเดียว
ครับ
แล้วเขาว่าเออหรือไม่ก็ถึงเช้าถ้าไม่ถึงเช้าก็คือกลับเลยถ้ามีอะไรกันเสร็จเมย์บอกว่าเออพี่เมย์ไม่ได้สะดวกใจอะไรตรงนั้นถึงทีนี้อะมันเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆพี่ซันด้วย
ครับ ยังไงเล่าเล่าให้พี่หน่อย
ด้วยคำพูดอะเหมือนเขาจะเอาให้ได้อะเออขอจับคือเขาแบบอยู่ในรถด้วยกันอะคือจะล้วงจะอะไรอะมันกลัวพี่ซันเข้าใจไหม
ครับ
feel มันแบบกลัวไปแล้วอะบอกว่าเออพี่เอาแบบนี้เดี๋ยวพี่ไปส่งหนูที่บ้านเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวหนูตามไปแล้วกว่าเขาจะไปส่งนะพี่ก็นาน
แล้วจังหวะเราคุยคุยแบบนั้นใส่เขาอะเขาเขารู้ไหมว่าเรากำลังจะออกตัวหนีไปครับ
แต่ว่ามันมีจังหวะที่ว่าเมย์ไปขู่เขาตั้งไว้ด้วยว่าเออพี่เพราะยังไงเขาก็มุ่งหน้าจะไปที่ที่เขาเปิด
ครับ
เมย์ก็บอกเขาว่าพี่ถ้าพี่ทำอะไรอ่ะพรุ่งนี้มีประจานนะเขาว่าเออแบบเขาว่าไม่ได้อะไรแบบนี้ถึงสักพักเขาก็พูดว่าเออแบบเออเขาบอกว่าเขาก็เป็นช่างอะไรแบบเนี้ยคนก็แบบรู้จักเขาในระดับหนึ่งพี่
เป็นคนที่ว่ามีคนรู้จักเยอะด้วย
เอออันนี้คือขู่เขาว่าเออเดี๋ยวหนูจะประจานเฟซพี่นะแบบพี่ไม่ยอมไปส่งหนูพี่พาหนูไปนู่นนี่นั่น
ครับ
แล้วหลังนั้นก็คือเหมือนเขาก็เริ่มพูดดีว่าเออเนี่ยเออถ้าไม่ไปก็คือแบบเออพี่ติดตามเรามานานแล้วแบบตั้งแต่นู่นนี่นั่นถ่ายแบบเออก็เออทำ
แฟนพันธุ์แท้อะ
เออก็คือแบบจำใจยอมคุยไปก่อนนะพี่เออแล้วพอมาส่งมันโคตรโล่งพอส่งปุ๊บวันนั้นถึงบ้านเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังว่ามึงกูเจออะไรแบบนี้
ครับ แล้วทีนี้อ่ะน้องเขาส่งปุ๊บเราได้บอกเขาไหมว่าเออเดี๋ยวหนูตามไป
ไม่
ไม่แล้วอันนี้ครับ
ไม่เลย จบคือจบจ๋าได้ลงถึงบ้านเพื่อนก็คือบายใจแล้วพี่ก็คือแบบ
ครับ ก็โล่งอ่ะ
เออมันโล่งอ่ะพี่นะ
หนีจากคนแบบมึงมาได้บ้าไปเลย
เออแบบจริงมันโล่งหลังจากวันนั้นก็คือแบบไม่กล้าติดต่อไปเลยไม่กล้าบอกว่าเออพี่จ้างงานหนูนะอะไรไม่กล้าเลย
ครับ ทำใจไว้ก่อนเลยถ้าทำงานแนวกลางคืนพวกนี้ท่องราตรีนี้เราต้องเจอแน่เหตุการณ์อะไรแบบนี้
เจอ
ครับเห็นไหมน้องก็ยังกลัวๆอยู่ขนาดทำมา
กลัวดิพี่วันนั้นอ่ะ
ครับมีที่แบบจี๊ดกว่านี้มีไหม
มีที่ภูเก็ต
ภูเก็ตเล่าของภูเก็ตให้พี่ฟังหน่อย
ใช่ ภูเก็ตอ่ะตอนนั้นเป็นช่วงที่ว่าอายุสิบเจ็ดสิบแปดเพิ่งทำงานเพิ่งทำงานกลางคืนครั้งแรก
ที่ ครับ
PR อันนั้นแหละเป็นร้านแรกเลยที่เราลง PR แล้วไปกับรุ่นพี่เขาเป็นนางแบบด้วย แต่เขาอะคือเขาเต้นโชว์อะไรอยู่แล้วเขาจะได้ค่าตัวที่สองหมื่นคือก็มีค่าตัวของเมย์ก็มีค่าตัวของเมย์จะอยู่ที่หมื่นหนึ่งถึงหมื่นห้า
ครับ ครับ
แต่ว่าวันนั้นอะคือร้านก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรเลย เพราะว่าเราทำยอดเกินเหมือนกับว่าเราก็ไปหาเงินเอง ถึงทีเนี้ยมันมีห้องคาราพี่
ห้องอะไรนะ
ห้องคาราโอเกะ
คาราโอเกะ
ใช่ร้านเขาเพิ่งเปิดมาอยู่แถววงเวียนม้าน้ำที่ภูเก็ต
ครับ
คือก็ติดห้องวีทุกวัน ก็เป็นคนไทยคนเกาหลีนู่นนี่นั่นต่างชาติอะแต่ว่าไม่ใช่ฝรั่งแน่
ครับ
เขาบอกว่าเป็นเกาหลี
หน้าโอปป้า
ใช่โอป้าเลยโอป้ามากเลย
ครับ แล้วยังไงอยากรู้ว่าโอปป้านี้
พอเข้าไปสักพักมันก็ไม่มีอะไร แต่ว่าคือที่ไปด้วยก็คือจะมีเด็กประจำร้านเขาอยู่แล้ว
ครับ
แต่เราอะเหมือนเราเป็นเด็กนอกแค่คนเดียวนอกคอกอะเออพอเข้าไปประมาณสองชั่วโมงมันทนสี่ชั่วโมงอะพี่ซัน
ครับ สี่ชั่วโมงพี่ถามหน่อยว่าในห้องนี้มีคนประมาณกี่คน
ประมาณสิบกว่า
สิบกว่ารวมเด็กในร้านแล้วก็โอปป้านี้แล้ว
ใช่
แล้วทีนี้บรรยากาศมันดำเนินไปแบบไหน
คือก็ไม่ได้ทำอะไรพี่ก็เหมือนนั่งกินเหล้าแบบนี้แหละ
ครับ
เราไม่รู้ว่าเออเขาต้องลุกขึ้นชนเหล้านู่นนี่นั่นนะแบบเต้นกับลูกค้า เราไม่รู้เราก็นั่งนิ่งอยู่เนี่ยลูกค้าเมย์อ่ะมันก็เบื่อมั้งมันก็แบบลุกขึ้นไปเล่นกับเพื่อนมันกับเด็กคนอื่นที่ว่าเออเขาไอ้นั้นกว่า
ครับ เขาจอยกว่าอะไรแบบนี้
เออ แล้วเราก็คือนั่งงงอยู่ทีนี้แล้วแบบนั่งไปได้สองชั่วโมง จริง ๆมันสี่ชั่วโมงพี่เราต้องทนให้จบ
ครับ
นั่งไปปุ๊บก็หันไปฝั่งเนี้ยคือแบบเขาเปิดกางเกงแล้วเขาชักเขาชักกันอ่ะ
<laughs>
กลางคนกลางห้องอ่ะ
คนเยอะๆเป็นสิบคนอ่ะ
ใช่
โอป้าเปิดประทุนแล้วก็โซโล่เลย
ใช่ ใช่แล้วบางคนอ่ะ คือเขาชักเอง
<laughs>
<laughs> บางคนเขาชักเองแล้วก็บางคนอ่ะ
ครับ
คือเด็กอ่ะ คือเด็กเขาชักให้อ่ะ
ครับ
เออ แล้วแบบเมย์ก็เลยงงกันว่าแบบเออกู
เดี๋ยวนะมีตำแหน่งคล้ายๆแบบเราโซโล่ให้โอป้าด้วย ก็คือมีเด็กเอ็นคนอื่นนะ
พี่ ใช่
โซโล่ให้โอป้า
ใช่คือเหมือนเป็นเด็กประจำเขาอะไรแบบนี้แหละมัน
ครับแล้วโอป้าได้พูดไหมว่าน้องนั่งนิ่งอยู่ทำไมมามาจับช่วยจับหน่อย
ไม่เขาเขาพูดไทยไม่ได้ พี่เขาพูดภาษาบ้านเขาเลย
ครับ
แล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่าเออเราก็จะฟังกับมาม่าซังไงเพราะเขาคนไทยแต่เขาก็ไม่ได้อะไรกับเรามากก็แบบงงกันพี่คือแบบเขาชักจนแตกแล้วนะแบบพุ่งเลยนะ
ครับ เห็นเลยน้ำพุที่ว่าได้เกิดการโซโล่แบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของเขาไหมมันเกิดขึ้นบ่อยไหม
เออ หนูถามเขานะพี่
เมาเมาแล้วเกิดอาการเงียนขึ้นมา
หนูหนูถามหนูถามเด็กประจำที่ร้านนะเขาบอกว่าภูเก็ตเป็นอะไรที่แบบปกติแต่เราเพิ่งไปไงเราไม่รู้
ครับ ครับ แต่เราไม่ปกติเราเพิ่งไป
ใช่มันมันไม่ปกติ แต่เขาว่าที่นั่นน่ะคือปกติอยู่แล้วร้อน
ครับ พี่ได้ยินคำว่าอะไรแล้วตี้ร้อนตี้เย็นนี่มันยังไงนะน้องเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ตี้ร้อนก็คือจะตี้ในห้องร้อนที่เขาไม่มีแอร์ไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มีแอร์ไม่มีแม้แต่พัดลมคือตี้กันในห้องอับๆแคบๆอ่ะแต่ถ้าตี้เย็นก็คือเหมือนบ้านเราทั่วไปเปิดองค์เปิดแอร์เออ
ครับ เปิดแอร์เย็นๆฉ่ำนั่ง feel feel
เออใช่
แต่ตี้ร้อนนี่พี่ถามว่ามันจะได้ประโยชน์อะไรจากไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมมันยังไงน้องน้องไปมาแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ ไปมาแล้ว
มันยังไงพอเข้าไปในห้องนั้น
feel เข้าไปนะพี่ร้อนคือแบบอยู่ไม่ได้เหมือนไม่มีอากาศหายใจอ่ะ
ครับแล้วทำไมเขาไม่ต้องการแอร์
เหมือนอยู่ในเตาอบอ่ะ
พี่อยากรู้ทำไมเขาไม่ต้องการแอร์แบบอยู่สบายสบาย
เขาเป็นคน
มันต้องมีอะไรแหละพี่ว่าเอาแต่
มันก็เหมือนมีของไม่ดี แล้วก็เขาเป็นสายอินโดด้วยไงพี่พวกอินโดมันก็จะไป feel ร้อนเนี่ยก็เพิ่งเคยเจอกันร้อนอืม
ครับ ครับ ครับมันอินโดนี่ชอบ feel ร้อนเหรอ
บางคนก็เย็นพี่แต่ถามว่าอินโดอ่ะเงินถึง
ครับเดี๋ยว
แต่ว่าล่าสุดอะตี้ร้อนคือเพื่อนมีได้
ครับ
แล้วเพื่อนมันกลับมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าตอนนั้นอ่ะเหมือนเด็กในร้านอ่ะพี่มันมีประมาณสองร้อยกว่าคน
ครับ
ก็คือบางคนที่แบบที่เขาไม่ได้นั่งลูกค้าบ่อยๆอ่ะพี่เขาก็แบบก็ต้องทนยอมไปประกวดตี้ร้อน
ครับ
แต่ถามว่าปอยเปตอ่ะห้าห้าชั่วโมงตี้ร้อนถ้าเราติดห้องวีเราก็ได้ห้าพันห้า
ห้าพันห้า
คือเป็นเงินไทยใช่
ครับ
แล้วก็ค่าชั่วโมงแยกติปแยกอีกนะห้าพันห้าคือได้เรา
ครับ
เออ ก็เลยไปเล่นๆเพราะว่าเอาเงินอะไรประมาณนี้
แสดงว่าน้องก็ได้เข้าไปในห้องร้อนซาวน่านั้นแล้ว
ใช่หนู
พี่อยากถามหน่อยจังหวะที่
หนูเข้าไปประกวดแต่หนูไม่ติดแต่ว่าเพื่อนหนูที่นอนด้วยอะมันติด
ครับ ได้ถามเพื่อนไหมจังหวะที่เต้น feel feel entertain ลูกค้าแล้วพอยิ่งเต้นความร้อนเข้ามาเหงื่อมันก็ต้องออก
ถาม
แล้วทีนี้ยังไงมั่งบรรลัยไหม
หนูอะไม่ได้เป็นคนถามมันหนูไม่ได้เป็นคนถามมัน
ครับ
มันกลับมาเที่ยงหรือบ่ายมันมาเคาะประตูแล้วหนูตื่นแล้วหนูถามว่ามึงเออเพิ่งเลิกเหรอเมื่อคืนได้ดีไหมอีเหี้ยมึงรู้ไหมแม่งลูกค้าตีร้อนเนี่ยเป็นครั้งแรกของกูเลยกูเกิดมากูไม่เคยเจอพวกอินโดถอดเสื้อแล้วใส่แค่กางเกง
ครับ อ่า ครับ
ถึงทีเนี้ยมันว่ามึงไอ้เหี้ยแม่งกลิ่นตัวแต่ละคนนั่นโคตรแรง
<laughs> เหม็นเปรี้ยวเออมันก็ต้องมีแบบนี้อยู่แล้วอ่ะร้อนๆเหงื่อเหงื่อ
มีถึงมันว่าเออแบบแล้วฟันนั้นมึงนึกออกไหมคือตี้ตั้งแต่เมื่อคืนสามสี่ทุ่มยันเที่ยงวันอะมึงฟันก็ไม่แปรงน้ำแม่งก็ไม่อาบกูเลยมันไปอาบน้ำมันไม่อาบเพราะว่าในห้อง
ครับ คือว่ารวมของหมินเลยอ่ะ
ใช่แล้วแต่ละคนอ่ะพี่แล้วเด็กมันก็แบบต้องทนเพื่อนเมียว่าแม่งกูโคตรอยากให้หมดเวลาเร็วเลยเฮียถึงพอรอบแรกหมดห้าชั่วโมงแรกหมดประมาณตีสองถึงที่นี่มันต่อเหล่าต่อแบบเที่ยงวันเที่ยงคืนเท่ากับว่าคืนนั้นอะเฉพาะค่าจ้างอะที่ร้านต้องจ่ายเราหมื่นหมื่นห้าหมื่นเจ็ด
ครับ ครับ ครับ
ก็คือได้เพื่อนแล้วก็ติปด้วยแต่มันว่าติปไม่ออกแต่ก็ยังดีที่ว่ามันได้ค่าจ้างอะพี่
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
ใช่เยอะ
ถามไปให้ลึกสาย dark สักนิดเกี่ยวกับพวกยาน้องเคยไปสัมผัสไปเจอมาไหมพอจะเล่าให้พี่ฟังได้ไหม
เคย
ดึงพี่เข้าไปหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
เคยไปปอยเปตเราก็ไม่เคยเล่น
ครับ
ถึงทีเนี้ยถึงลูกค้ามันจ้างคอลลาเจนหรือว่าแฮปปี้วะ <laughs> ที่เป็นน้ำผลไม้อะ
คอ อ๋อที่เป็นน้ำเยี่ยวเยี่ยวม่วงใช่ไหม
ใช่ ใช่พี่คือมันผสมทุกอย่างเราไม่รู้คือกินแก้วแรกมันแก้วแค่เนี้ย
ครับนิดเดียว
เขาให้แก้วละพันแล้วอีนี้ก็บ้ายอกินไปประมาณสิบยี่สิบแก้วคืนนั้นพี่รู้ไหม
ครับ
ได้ติปมาประมาณสามหมื่นกว่า
กินไปเยอะไหมไอเขาเรียกคอลลาเจนก็แล้วกัน
เยอะ ใช่ก็เฉพาะค่ากินในบ้านนั้นน่ะได้สองหมื่นกว่ายังไม่รวมทั้งวันที่ว่าเขาจ้างห้าพันห้าพัน
ครับ ครับ
วันนั้นได้เบ็ดเสร็จสี่หมื่นกว่าวันเดียว
สี่หมื่นกว่าอาทิพวกคอลลาเจนพวกไอเคเป็นซิงค์ไม่ดีนะครับน้องๆพวกหลายๆอย่างพวกเนี้ยเราเคยรู้สึกไหมว่าเราเพลินไปกับมันอยากจะใช้มันต่ออะไรแบบนี้
ไม่
ไม่นะ
ใช่เพราะหนูไม่ได้ติด
ครับถือว่าไปทำงาน
ใช่แต่การที่ว่าไปทำงานที่นู่นคือยากมากจริงๆ
ครับ
สมมุติว่าเราบินไปก่อนเราบินไปอะเขาจะโทรวิดีโอคอลมาเปิดกล้อง
ครับ
สมมุติว่านี่เป็นกล้อง
ครับ
หันนี่ยืนไกลๆหันหน้าหันหลังนู่นนี่นั่นแต่งตัวฟรีสไตล์นี่แหละ
ครับ
แล้วพี่รู้ไหมพอไปถึงที่นู่นจริงๆอ่ะเขาก็เหมือนมานั่งกัน ในห้องประชุมอะคัดเด็กทุกคนหลายคนถ้าใครไม่สวยไม่ต้องปกกลับบ้าน
กลับบ้านเลย
ใช่วันนั้นอะวันวันที่ไปคัดเลือกเด็กก็คือต้องไปหน้าสด
แล้วมีคนได้กลับบ้านไหมวันนั้น
มีเยอะ
โอ้ ยหนักเลย
ใช่บางคนบินไปนู่นนี่แต่ว่าตัวเองไม่ได้กลับ
ครับ
ถึงทีเนี้ยมาติดตรงที่ว่าอยู่ปอยเปตอะพี่ซันคือมันต้องผอมแบบผอมจริงๆอะ
ถึงจะดูดีสำหรับเขาเหรอผอมติดโดกกัน
ใช่คือผอมคือต้องผอมกว่านี้นะเออแรกๆไม่ไปเมย์ก็ยังอวบๆอยู่พออยู่ที่นู่นไปอะความที่ว่าเราเริ่มไอ้นี้แล้วไงอาหารที่นู่นก็กินไม่ได้คือมันไม่ได้
ครับ กินไม่ได้ที่ว่ายังไงมันเป็นยังไง
มันไม่ได้เลยพี่
มันไม่ลอยหรือว่ามันปือ
มันไม่ได้เลยจริงๆมันสกปรก
สกปรกเหรอ
บางจุดบางจุดนะ
ครับครับ
แล้วก็รสชาติก็คือไม่ได้เลย
ครับ
อาหารแพง
อาหารแพงด้วย
แต่เราไม่ได้ผอมกับอาหารหรอกเพราะว่าอยู่ที่นู่นก็คือจะใช้วิธีกินเหมือนปลากระป๋องสามแม่ครัวบ้านเราสิบห้าบาท
ครับ
ที่นู่นป๋องสามสิบ
ครับ
ถ้าไก่ย่างห้าดาวบ้านเรายี่สิบห้าที่นู่นชิ้นห้าสิบก็คือจะวนเวียนอยู่กับข้าวปลากระป๋อง
เอาให้มันอยู่ได้ไปนี้ใช่ไหม
เออเพราะมันรสชาติที่แบบเราเคยกินไงแต่ถ้าบ้านเขาก็คือไม่ได้เลยคือจืดก็คือจืดเค็มก็คือเค็มไม่มีรสชาติเลย
ครับ ครับ ครับน้องเวลาไปทำงานพวกเนี้ยไปปอยเปตหรือว่าไปที่ไหนก็แล้วแต่หรือว่าทำงานเอ็นมันมีผลกระทบไหมว่าเราต้องเป็นคนโสดไม่มีแฟนเรามีแฟนไหมตอนนั้น
มีแต่ว่าคือคบกันนานแล้วพี่คือมันไปด้วยกันได้เพราะว่าเราเจอเขาในที่กลางคืน
ครับ ครับ
คือเขาก็สายเที่ยวก็คือมันก็มีความเชื่อใจกันคือแบบเราไม่ต้องมานั่งระแวง
ครับ ครับ
เขาก็เหมือนเหมือนถ้าหนูทำงานหาดใหญ่อะคือเขาก็จะเล่นเกมอยู่บ้านตลอดคือเราแบบไม่ต้องมาคิดมากเออมันจะไปไหนนู่นนี่นั่นนั้น
ไม่ต้องมาคิดมากเพราะรู้อยู่มาจากกลางคืน
ใช่ใช่เราก็เลยทำงานยาวได้จากสิบวันยี่สิบวันเดือนหนึ่งเพราะตอนที่ทำงานปอยอะอยู่ทั้งเดือนเลยแล้วก็บินกลับมาแค่สิบวันแล้วก็ไปอีกบินกลับมาแค่หกเจ็ดวัน
ครับ ครับ
สมมุติว่าทุกสิบวันเราต้องทำงานอยู่ได้หาดใหญ่อยู่หาดใหญ่ได้ประมาณแปดวันวันที่เก้าก็คือต้องอยู่กรุงเทพแล้วเพราะว่าเตรียมตัวซื้อของแล้วก็วันที่สิบก็คือเข้ากรุงเทพเอ้ยเข้าปอยเปตพักหนึ่งวันแล้วก็สิบเอ็ดทำงาน
ครับ ครับ อืม
เหมือนกลับมาพักได้ไม่นาน
แล้วตอนนี้โสดหรือว่ามีแฟน
อันนี้โสดจ้า
เออ ถามได้ไหมอย่าคิดว่าอย่าหาว่าพี่ทำท่าก็แล้วกัน
ถามได้อ่าถามมา
เหมือนกับเมื่อกี้น้องบอกว่าคนเป็นแฟนในช่วงนั้นคือเข้าใจเราตลอดแล้วมันเจอเหตุการณ์พลิกผันยังไงถึงจะต้องเป็นสาวโสดมีปัญหาอะไรกัน
อ๋ออ๋อหนูเล่าให้ฟัง
ครับ
มันไล่หนูไปทำงานปอยเปตพี่ไปทำงานไกลๆมั่งเออแบบเออเราก็ไปไม่คิดอะไรทำงานอยู่ปอยเปตประมาณครึ่งปีก็ไปไปกลับกลับพอเหมือนทุกสิบวันอะเราอยู่ไม่ได้อยู่แล้วเราเพิ่งไปอยากกลับบ้านสิบวันกลับก็คือกลับดีกว่า
ครับ
แล้วมันก็บอกมีว่าเออเห็นเพื่อนเห็นเพื่อนอะไปเป็นเดือนไปสองสามอาทิตย์กลับ
ที่เขาบอกว่ามึงต้องไปอ่ะต้องไปเลยขนาดตกเครื่องก็ยังคะยั้นคะยอให้ไปมันมีอะไรในกอไผ่ไหม
ตอนนั้นยังไม่มี
ครับแล้วมันยังไงต่อ
แล้วก็ไปทำงานพอสิบวันปุ๊บเหมือนเหมือนพรุ่งนี้กลับบ้านแล้วไม่ได้ต่อแท็กนะเออแล้วทำไมไม่ต่อแท็กอะทำไมไม่อยู่ต่อมีว่าพี่มีกินอาหารไม่ได้มันใช้ชีวิตลำบากมากแล้วแบบคือมันไม่ได้สบายเหมือนบ้านเราพี่ซานแรกๆก็คืออยู่ไม่ได้ประมาณเดือนที่สี่นะถึงจะปรับได้ก็คือเริ่มอยู่ยาวถึงมันมีอยู่วันหนึ่งช่วงนั้นนะเป็นช่วงสิ้นปี
ครับ ครับ
แล้วเมย์แอบบินกลับมาวันที่หนึ่งไม่ได้บอกไม่ได้อะไร
เซอร์ไพรส์
ไม่ไม่ได้เซอร์ไพรส์ก่อนพี่ซานเมย์ไม่ได้บอกไม่ได้อะไรก็คือขึ้นห้องขึ้นคอนโดได้ปกติแล้วมันก็นอนอยู่คือมันนอนอยู่ที่โซฟา
ครับ ครับ
แล้วถึงทีเนี้ยโทรศัพท์อะคบกันเกือบแปดปีไม่ไม่เคยรู้รหัสผ่าน
อา
เออแล้ววันนั้นเป็น signature จากที่เราเพิ่งกลับมาโทรศัพท์ไม่ได้ล็อกหน้าจอไฟมันขึ้นติดอยู่ด้วยเออ
ครับ ครับ
ไม่ก็เลยฉวยกูแล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วก็ล็อกห้องน้ำถึงนี้มันก็ไปดูดูดูคือมันเปิดหน้าไอจีค้างไว้อยู่
ครับ
แล้วถึงปุ๊บมันก็มีแชทหนึ่งว่าเอออะไรวะเป็นคำอุบาทคิดถึงจังเมื่อคืนแบบยังไม่ได้อมไม่อะไรเลยอะไร
เฮ้ย หนักเลย
เอออะไรประมาณนี้นะ
ครับเมื่อคืนยังไม่ได้บวบเลย
ใช่อะไรประมาณนี้นะพี่แบบอะไรงั้นโดยมันคนที่ขี้ไวๆก็เลยแบบเออนิ่ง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 แล้วถึงทีนี้ไอ้สาวนั้นก็
ครับ
on ไอจีเมย์ก็พิมพ์ไปว่าเดี๋ยวเมย์มานะถึงมันก็ตอบมาว่าเอ้าแล้วไม่ลบแชทหรอแล้วเมย์ก็พิมพ์ไปว่าประมาณว่าเป็นเขาว่าเออเนี่ยกำลังจะลบ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาเป็นมวยด้วย ก็คือทำไมไม่ลบแชต อะไรแบบนี้
ใช่แล้วพีคไปวันนั้นใช่ไหมพี่วันนั้นอ่ะพอรู้เรื่องอ่ะเหมือนมันนอนอยู่เหมือนเริ่มรู้อะไรเยอะๆอ่ะมันนอนอยู่ที่โซฟาเมียโทรศัพท์ซัดมันเลยมันก็ถามมันก็ตื่นว่าเฮ้ยอะไรอะไรทำไม
ครับ ครับ เออ ๆ มึน ๆอยู่ด้วย
เมย์ก็ถามว่านี่ใครนี่ใครมันก็เงียบมันก็บอกว่าเออไม่มีอะไรนู่นนี่นั่นถึงเราอะ follow ไอ จี เข้าไปไงเพราะว่าแคปมาแล้วเพราะเอาโทรศัพท์เราไปถ่ายแล้วไงถึงสักพักอะก็หลุดว่าเป็นเด็กที่ทำงานที่เดียวกับเขาจนเมย์ติดต่อไอ้น้องนั้นไปเอง
ครับ ครับ
พอคุยกันปุ๊บพี่พีคไปกว่านั้นก็คืออะไรรู้ไหม
อะไรเนาะ
เขาเราไปทำงานแค่เกือบปีแต่เขาคบกันปีกว่าเกือบเข้าปีที่สองแล้วคบซ้อน
เชี่ย หนักเลย
ใช่แล้วพี่รู้ไหมผู้หญิงคนนั้นก็รู้ว่ามีเรา
ครับรับได้นี่แหละผู้หญิงคนนั้นครับ
อืม รับได้ใช่รับได้ก่อนหน้านี้คือมันมีคนนึงชื่อน้องนู่นนี่นั่น
ครับ
อยู่ด้วยกันที่ทำงานด้วยกันแต่น้องนู่นมันผันตัวออกเพราะว่ามันมีไอ้น้องนี้แล้วไอ้น้องนู้นก็รู้ว่ามีเมย์งงไหมไม่งง
ครับ ไม่งง
ไอ้ไอ้นุก็คือยอมจบให้เพราะถือว่าเออมาอีบ้าดีแทนถึงทีเนี้ยก็คืออยู่นานอยู่มาปีกว่าเกือบสองปี
ครับ ก็คือคบกับน้องมาตลอดอะ แล้วก็มีคนนี้ด้วย
ใช่ใช่แต่อยู่ด้วยกันอะทำไมไม่มีอะไรเลย
ครับ
ไม่มีอะไรด้วยกัน
ไม่มีความต้องการทางเพศอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ไม่มีอะไรเลยนะขนาดเมย์แบบไปงวนก็คือแบบเออเหนื่อยบ้าง
<laughs> น้องถึงขั้นที่ไปงวนเลยเหรอ มึงเอากูหน่อย อะไรแบบนี้
ใช่เขาจะบอกว่าเออเหนื่อยบ้างอะไรบ้างนู่นนี่นั่นเมย์ก็เออเอาเขาเหนื่อยเพราะว่าเขาทำงานกลางคืนด้วย
ครับ ครับ
อืมก็แบบไม่ได้คิดอะไรถึงบางวันกลับมาคือแบบเหมือนมีกากพงกากเพชร
ครับ ติดแขนมากากเพชรวิบวับ
ใช่เราเราก็มันก็บอกว่าเออเนี่ยเป็นของเด็กเด็กที่ร้านเขาเนี่ยเราก็โอเคเออเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่าเออเด็กที่ร้านก็เมานี่ก็เห็นก็
ครับ แต่น้องก็ชิลจัดนะ เห็นขนาดนี้แล้วยังแบบพูดว่าไม่
ใช่เมย์ไม่ได้ซีเรียสอะไรพี่เพราะว่าเหมือนเหมือนที่เขาทำงานอ่ะคนรู้จักเมย์หมด
ครับ ครับ
ใช่รู้จักเมย์หมดเมย์ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเพราะเหมือนแบบเออเขารู้จักเมย์หมดเมย์ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยก็คือถามน้องเขาน้องเขาก็บอกว่าคบปีกว่าแล้วแล้วเมย์ก็บอกว่าแล้วทุกครั้งที่เมย์บินกลับมาเมย์ก็ถามว่าเอาเวลาไหนไปเจอกันเขาก็บอกว่าคือต่อให้พี่จะบินกลับมาหรือว่าหรือว่าพี่จะไปทำงานพี่รู้ไหมร้านปิดตีหนึ่งประมาณหนึ่งครึ่งอ่ะคือเมย์จะเริ่มติดต่อไม่ได้น้องเขาบอกว่าช่วงร้านปิดอ่ะก็คือจะมาอยู่ด้วยกันจนถึงตีสามตีสี่เขาพามานอนที่ห้องแต่ว่ามานอนที่โซฟาผู้หญิงก็เล่าให้ฟังหมดเลยนะว่าพี่รู้ไหมเมื่อคืนอ่ะเขายังพาหนูไปที่ห้องพี่อยู่เลย
ครับ
นู่นนี่นั่นแบบ
เจ็บไหมตอนนั้น
เจ็บเพราะเมย์พูดกับเขานะว่าเหมือนเหมือนกูคบมึงอ่ะแปดปีอ่ะเราอยู่ด้วยกันพี่ตั้งแต่อยู่หอหอที่มีบันไดยังไม่ได้มาอยู่คอนโดยังไม่ได้มีอะไรขนาดนี้คือเมย์ไม่เคยพาใครมาไม่เคยแบบหยามขนาดนี้แต่ว่าถามว่าตลอดเวลาที่คบกันแปดปีกว่ามันมีเขาก็คือแบบจะพาเด็กร้านมาแล้วก็จะ
ครับ ครับ
แฟนเก่าเขานู่นนี่นั่นยันสาวเชียร์เบียร์ก็คือจะวนหลบอยู่แบบเนี้ยพี่ซันเหมือนเราอะกวาดห้อง
ครับ
เจอเส้นผมสีน้ำตาลมันไม่ใช่ของเราของเราผมดำใช่เจอแบบยางมัดผมเจอคอนแทคเลนส์ตกตามพื้นนู่นนี่นั่น
เรารู้อยู่ของเราเป็นแบบไหน ครับ
มันมีตั้งแต่ช่วงแรกๆจนคิดว่าเนี่ยหนักสุดเพราะว่าเหมือนเหมือนคนอื่นที่เราจับได้เขาจบนะพี่
ครับ
คือเขาตัดขาดกันไปเลยแต่กับเนี่ยเขาไม่ได้จบกัน
ไม่ได้จบแสดงว่ายอมเลิกกับเราเหรอ
ใช่วันนั้นอะเมย์ถามเขานะคือวันนั้นอะก่อนก่อนที่จะออกไปเจอน้องเขาเมย์ถามเขาว่าพี่เลือกใครเขาก็บอกว่าโอเคเขาเลือกคนนี้เมย์ก็เมย์ก็แบบจุกแล้วก็ผ่าน
ครับ ครับเสียดายเวลาด้วย
มันมันเสียดายพี่
โคตรช็อกเลยกับของใหม่ที่เพิ่งไปเห่อได้ไม่ไม่กี่นั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับ น้องคิดว่าการที่ไปทำงานแบบนี้ไปไกลๆบ้านอะไรมันมีช่องโหว่แบบหลายๆอย่างเลย
ใช่ตอนแรกเมย์คิดนะพี่ว่าเออมันน่าจะผิดที่เมย์มั้งนู่นนี่นั่นแต่ถามว่าเขา support เมย์ดีไหมดีมากอืม
ครับ support ก็คือเรื่องของ support แต่ว่าเรื่องนี้มันอยู่ที่สันดานเนาะใช่ไหมต่อให้เขาเป็นคนดียังไง
ใช่
แต่ถ้าเขานอกใจเราแบบนี้ มันก็ถือว่าเป็นคนไม่ดีอ่ะใช่ไหมก็เลยตัดสินใจเลิก
ใช่พี่สัน ใช่แต่
ครับ
เลิกแต่มันมันก็ไม่เชิงว่าเลิกขาดหรอกพี่ซันเหมือนเรามารู้เรื่องมกราแบบนี้แล้วก็พยายามปรับนะเราคิดว่าโอเคเอามันเป็นความผิดพลาดเราเพราะเราเองก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่
ครับ
คือแบบเหมือนหนูคบกับเขาอะเจ็ดแปดปีอะมันก็วนเลิกเลิกคบคบเลิกเลิกเพราะว่าเขามีคนอื่นเรารับไม่ได้คือเราเองก็มีคนอื่นแต่เราก็เลิกกับคนอื่นเพื่อที่ว่ากลับมาอยู่เขา
ครับ
คือต่างคนต่างให้โอกาสอะพี่ถึงพอดีเนี้ยถึงหลังๆก็คือมันไม่ได้มีเรื่องอะไรแบบนี้เกี่ยวกับเราเราก็ทำแต่งาน
ครับ
มันจำอ่ะพี่วันนั้นที่เราถามว่าเลือกใครเขาก็บอกว่าเขาเลือกคนหนูอืมก็คือแบบเออถอยมาอยู่ข้างนอกดีกว่าเลิกกันนู่นนี่นั่น
แต่ลึกๆแล้วพี่เชื่อว่าน้องเป็นคนที่จิตใจดีคนหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ก็แสดงว่ายังโสด
โสด
ได้เปิดใจกับใครเลยไหม หาสเปค สเปคชอบแบบไหน
หนูเป็นคนไม่มีสเปคแต่หนูชอบคนที่แบบว่าคือมันทำให้เราแบบไม่ต้องระวงระแวงนู่นนี่นั่น
ครับ เอาแค่ความสบายใจก็พอนี่
ใช่
ครับ รูปร่างอ่ะ
หนูไม่ได้ติหนูเป็นคนที่ว่าไม่ติรูปร่างหน้าตาผิวพรรณนู่นนี่นั่น
ครับ ฟักเบาๆไปกันเถเล่อยู่นะ
<laughs>
<laughs> ได้หมด ขอแค่เป็นความสบายใจก็พอ
ใช่ใช่แบบว่าไม่ต้องมีความระแวงนู่นนี่นั่น
ครับ ถือว่าบทเรียนชีวิตก็แล้วกัน ปัจจุบันนี้น้องเมย์คิดว่าน้องเจอเหตุการณ์แบบล่วงละเมิด หรือว่ามาแตะอังอะไรอีกไหม
ไม่ค่ะพี่
ทำไมยังไงนะตอนนี้
เพราะว่าเมื่อก่อนเราทำในกลุ่ม N ปกติแล้วก็ตอนนี้อ่ะคือหนูสมัครไอแอป
ครับ
DekenHub แล้วก็ลงรูปโปรไฟล์นู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีลูกค้าเลือกงานเราได้ว่า N แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ
ครับ
มันปลอดภัยพี่ซันตรงที่ว่าสมมุติว่าหนูได้งานก็คือระบบเขารับรู้ว่าโอเคเด็กคนนี้ติดงานนะลูกค้าเรียกแล้วก็มันจะมีพวก
ครับ
จี พี เอส ระบุตำแหน่งได้ถ้ามันเดือดร้อนอะไรก็คือเขาก็สามารถมาช่วยเหลือเราได้
อ่า สามารถเรียกขอช่วยความช่วยเหลือได้หมด
ใช่แล้วก็อีกอย่างเราไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเพราะว่าถ้าเลือกเราปุ๊บก็คือเขาต้องโอนเงินเข้าระบบคือเราได้ชัวร์ๆเหมือนดีกว่าเรามารับบ้าๆอะพี่
ครับ ครับ ต้องมาวัดดวงอ่ะใช่ไหม อันนี้คือเขาชัวร์อยู่แล้ว
ใช่ ใช่
ครับ แต่ไม่ได้มีพวก เอ็น วี อะไรแบบนี้นะ
ไม่ไม่มีพี่
ครับ ทางบ้านถ้าฟังอยู่เห็นว่าตังค์เยอะๆ เวลาน้องเล่าเห็นว่าได้หลายบาท
ใช่
สำหรับน้องๆที่กำลังจะทำงานกลางคืนเดินสายกลางคืนหาตังค์อะไรแบบนี้ น้องมีอะไรจะแนะนำสักนิดไหม
สำหรับหนูอะคือมันมันไม่จำเป็นต้องสวยพี่เอาจริงๆเด็กเอ็นบ้านเราคือไม่ได้สวยร้อยเปอร์เซ็นต์บางคนก็คือไม่ได้ทำหน้าเหมือนเมย์ทำงานตั้งแต่ยังไม่ทำหน้าจนแบบทำงานเอ็นตรงเนี้ยแล้วก็ต่อยอดตัวเองมาถึงทุกวันนี้ใช่แบบลูกค้าเขาไม่ได้ชอบเด็กสวยอะพี่บางคนเขาก็ชอบอวบอ้วนนู่นนี่นั่นผิวคล้ำผิวแทนมี
ครับ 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 แล้วเหมือนการวางตัวล่ะแบบถ้าน้องรุ่นใหม่เขาอยากจะรู้ว่าพี่เมย์ทำตัวยังไงควรจะอะไรควรจะกินยังไงควรจะดูแลตัวเองยังไงถึงจะปลอดภัยในสายงานกลางคืนเพราะกลางคืนมันไม่ค่อยปลอดภัยอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าเราทำงานส่วนมากมันก็น้อยมากพี่ที่ว่าจะได้งานคนเดียวลูกค้าจ้างแค่คนเดียวแล้วก็ดูแลสิบคนส่วนมากเขาก็จะเอาเด็กสองสามคนแล้วก็คอยดูจากพี่ๆเขาว่าเออกินโค้กได้กินน้ำเปล่าได้ใส่นิดนึงนู่นนี่นั่นถ้าเราไม่กินก็คือแอปว่าเราโค้กก็ได้
ครับ
<laughs> เป็นโค้กเฉย
ครับนี่คือทริคเล็กๆน้อยๆ
ๆใช
ให้น้องๆแบบดูแลตัวเอง
่
save ตัวเองอย่างน้อยก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือให้มีสติกันแล้วกัน
ใช่พี่มีสติดีกว่า
ครับ ครับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอให้น้องๆได้รู้ว่างานกลางคืนมันมีแบบไหนบ้างทำตัวยังไงอะไรแบบนี้แล้วก็ขอจบการนำเสนอไว้ประมาณนี้แล้วก็ขอลาน้องเมย์แล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ